ป้องกันโควิด สิบเก้า สตาร์บัคส์ญี่ปุ่นเสิร์ฟแก้วกระดาษพลาสติกอย่างเดียว การทำธุรกิจในยุคโควิด สิบเก้า ต่างต้องป้องกันและยกระดับความปลอดภัยให้กับพนักงานและลูกค้าอย่างสุดขีด เพราะธุรกิจต้องดำเนินการต่อไป พร้อมกับการใช้ชีวิตของผู้คน ไม่ขายก็เจ๊ง ไม่กินก็อยู่ไม่ได้ เราจึงได้เห็นธุรกิจหลาย ๆ ประเภทออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงานและลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ท่ามกลางวิกฤตของโลก ล่าสุด เชนร้านกาแฟยักษ์ใหญ่ของโลกอย่างสตาร์บัคในญี่ปุ่น อีกหนึ่งประเทศที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง ได้ออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการเสิร์ฟแก้วกระดาษและแก้วพลาสติกอย่างเดียวเวลานั่งดื่มกาแฟภายในร้าน โดยจะไม่เสิร์ฟแก้วกาแฟเย็นสตาร์บัคและถ้วยกาแฟร้อนภายในร้านอีกต่อไป เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงานและลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านสตาร์บัค นอกจากนี้สตาร์บัคญี่ปุ่นยังให้พนักงานสวมหน้ากากอนามัยทุกคน แต่ก็ยังยิ้มทักทายให้กับลูกค้าได้เหมือนเดิม แต่จะไม่ได้เห็นใบหน้าและรอยยิ้มที่ชัดเจน และตรวจวัดอุณหภูมิของพนักงานทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มทำงาน อีกทั้งลูกค้าที่เข้าใช้บริการในร้านจะไม่มีบริการให้ปรุงรสชาติกาแฟเอง ลูกค้าจะไม่เห็นถ้วยนมสด น้ำผึ้งและอื่นๆอีกด้วย ส่วนลูกค้าที่แวะทานอาหารนั้น ส้อมและมีดทั้งหมดจะเป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง โดยจะไม่ใช้มีดโลหะอีกต่อไป ขณะเดียวกันภายในร้านก็จะมีพนักงานทำความสะอาดเกือบทุกครึ่งชั่วโมง หรือเพิ่มความถี่มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการเช็ดโต๊ะเก้าอี้ มือจับประตู และส่วนอื่นๆ ภายในร้านกาแฟที่ถูกสัมผัสจากมือลูกค้า รวมถึงมีเจลล้างมือ และน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับลูกค้าอีกด้วยสำหรับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ของสตาร์บัคญี่ปุ่นในครั้งนี้ ยังไม่มีกำหนดว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ และพร้อมจะยกระดับความปลอดภัยให้กับพนักงานและลูกค้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ดื่มกาแฟ โดยที่ไม่ต้องกลัวการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในร้านกาแฟสตาร์บัคญี่ปุ่น สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ